ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนนะคะมื้อนี้ก็พ้อกับ Gibsy นางสาวส่าสะใภ้เยอรมันนะคะ มาพ้อกันมื้อนี้สาวส่าก็มีเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ มาฝากกันอีกแล้วค่ะพี่น้องคะนะคะ อยากรู้ไหมว่าวันนี้ Gibsy จะเอาอย่างมาฝากนะคะ คือ จะ พามา ใส่ การ์ดแล้วก็ใส่ end screen นะคะ รู้ไหมว่าการใส่การ์ดกับ end screen เนี้ยคือมันดีอย่างไรนะคะ ก็คือ มันเป็นการโปรโมทคลิปต่อไปของเรานะคะ มันเป็นการโปรโมทคลิปถัดๆไปของเรานะคะ การ์ดนะคะ การ์ดเนี่ยค่ะมันก็จะโชว์ขึ้นมา ติ้งขึ้นมานะคะ แล้วก็ส่วน end screen เนี่ย มันก็เป็นการโปรโมทคลิป เป็นการโชว์คลิปของเรานั่นเองนะคะ ส่วนมากเขาก็จะเอาไว้ตรงท้ายๆคลิปเนาะ ก็มีประโยชน์มากนะคะ เพราะว่า คือถ้าเกิดไม่ใส่เนี่ย คือคลิปมันจบมันก็จบไปเลยอย่างนี้นะคะ คือถ้าเกิดใส่มันก็จะมี end screen เนี่ยค่ะ มันก็จะมีคลิปโชว์ขึ้นมาว่าคลิปต่อไปเป็นอันนี้นะสำหรับคนที่ทำเป็น EP ทำเป็นเรื่องทำเป็นตอนอย่างนี้นะคะ มันก็จะเราก็สามารถโชว์ขึ้นมาได้ว่า สมมติว่าเราคลิปนี้เราทำเรื่อง นี้อยู่มันเป็นตอนที่1อย่างนี้นะคะ ส่วน พอจบคลิปมันก็จะมีตอนที่2ตอนที่3โชว์ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ รู้แล้วใช่ไหมว่ามันดีอย่างไรนะคะ ก็ ไป เริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนจะไป <laughs> อย่าลืมนะคะ อย่าลืมพูดนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Gibsy นะคะ กดแล้วไปเริ่มกันเลยจ้า ค่ะนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าไปที่ Google Chrome ของเราเลยนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ พอกดเข้ามาที่ Google Chrome แล้วนะคะ เราก็พิมพ์ค้นหาเลยนะจ๊ะ พิมพ์ว่า YouTube Studio นะคะ นี่นะคะ ตามนี้เลยของกิฟมีอยู่แล้วนะคะ กิฟก็กดเข้าไปเลยนะจ๊ะ ทีนี้ เลือกอันแรกเลยนะจ๊ะ อันแรกนะจ๊ะคำว่า YouTube Studio นะคะ กดเข้าไปเลยนะจ๊ะ ปัง จ้ะ อันนี้นะคะเป็นการเข้าเช็คหลังบ้าน เรียกว่าเป็นการเข้าเช็คหลังบ้านนะคะ หรือว่า YouTube Studio นะคะ หลังบ้านแบบที่เพื่อนๆเขาเรียกกันนะคะ ว่าเข้าหลังบ้านหลังบ้านนะคะ วิธีการเข้าแบบนี้นะคะเป็นการเข้าแบบเดียวกับเข้าในคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะคะอ่ะไปต่ออยู่ที่เรื่องของเรานะจ๊ะ พอเข้ามาที่ YouTube Studio ของเราแล้วนะจ๊ะ เราก็ไปเลือก วิดีโอเลยนะจ๊ะ ตรงนี้นะคะคำว่าวิดีโอนี้นะคะ รูปเครื่องหมายวิดีโอนี้นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ค่ะ กดอันนี้นะคะวิดีโอของเรานะคะ กดเข้าไปค่ะ กดเข้าไปแล้วนะคะ เพื่อนๆก็ เลือกวิดีโอนะคะว่าเพื่อนๆจะ ทำการใส่ การ์ดกับใส่ End Screen วิดีโอไหนคลิปไหนนะคะ หรือว่าไลฟ์สดไหนก็ได้นะคะ เลือกเอานะคะ ส่วนกิฟจะยกตัวอย่างคลิปนี้เลยค่ะ คลิปแรกนะคะ อีอีมีแอบติดเหลืองด้วยนะจ๊ะ ปล่อยมันไว้นะคะ ก็ คลิปแรกนี้นะคะ วิธีการลงโฆษณาตรงกลางนี้นะคะ คือ ยังไม่ได้ตั้งนะคะ ก็จะได้มาตั้งให้ดูพร้อมกันไปเลยนะคะอ่ะกดเข้าไปตรงว่างนี้นะคะ ให้มันโชว์ดินสอขึ้นมานี้นะคะ เพื่อนๆเห็นคำว่า เห็นรูปดินสอไหมคะ อยู่ข้างๆคลิปนะคะ กดเข้าไปเลย พอกดเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็น ใต้คลิปไหมคะ มีคำว่าการ์ดนะคะ เพื่อนๆก็กดตรงดินสอบวกเข้าไปเลยนะคะ พอขึ้นมาหน้านี้แล้วนะคะ เพื่อนๆเห็นคำว่าวิดีโอ playlist ช่องแล้วก็ลิงก์ไหมคะ เพื่อนๆต้องการใส่อะไรนะคะ ใส่การ์ดเป็นอะไรนะคะ ก็บวกเข้าไปเลยนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปตั้งตรงนาทีก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆจะเอาการ์ดของเราเนี่ยไปโชว์ตรงนาทีที่เท่าไหร่ โชว์ตอนเริ่มต้นคลิปเลยหรือเปล่านะคะ ก็ไปเลือกสมมุติว่ากิฟจะเอาไว้ตรงกลางๆแล้วกันนะคะ กิฟก็เลื่อนมาเป็นนาทีที่ 6 อย่างนี้นะคะ แล้วก็กิฟจะเป็นบวกเป็น วิดีโอดีกว่านะคะ ก็ไปเลือกวิดีโอ วิดีโอที่มัน ใกล้เคียงกันนะคะ เอาเป็นวิดีโอ ไหนดี นะคะ เลือกสิ เลือกสิ เอาเป็นวิดีโอ ใส่ พินดีกว่าเนาะ พินไหม ใส่พินนี่แหละ มันจะได้คล้องจองกันนะคะ ปึ๊บเข้าไปค่ะ แค่นี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ค่ะ มันก็จะโชว์ตรงแถบตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าการใส่การ์ดนะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมานะคะ พอถึงนาทีที่ 6 แล้วเนี่ยนะคะ มันก็จะโชว์ขึ้นมาเป็นวิดีโอแนะนำค่ะนะคะ ถ้าเกิดคนเขาไปคลิก มันก็จะโชว์ มันก็จะ ไปคลิป นี้เลยนะคะเสร็จแล้วก็กดบันทึกค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆจะใส่ end screen นะคะ เพื่อนๆก็ไปกดเนี่ยค่ะคำว่า end screen ก็ไปกดตรงรูปดินสอเลยนะคะ เนี่ยแล้วเพื่อนๆก็เลือกรูปแบบเลยนะคะ ว่าเพื่อนๆจะเอารูปแบบตรงแบบไหนนะคะ ส่วนมากของกิฟจะใส่แบบเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ โชว์คลิปถัดไปของเราด้วย แล้วก็มีปุ่มกดติดตามด้วยนะคะ ส่วนอันนี้มันก็จะขึ้นมาให้แล้วทีนี้เราไปเลือกวิดีโอที่เราจะโชว์นะคะ กดเลือกวิดีโอที่ต้องการนี้เลยนะคะ ทีนี้กิฟจะเอาวิดีโอไหนดีนะ เอาวิดีโอ ซ่อนดีกว่าเนาะ ซ่อนวิธีซ่อนเนี่ยค่ะ นี่ส่วนอันนี้นะคะ จะใส่เป็น playlist ตามที่เขาให้มาก็ได้ หรือเพื่อนๆจะบวกองค์ประกอบใหม่นะคะ เอาเป็นวิดีโอเหมือนเดิมก็ได้ แต่ว่ากิฟก็จะเลือกเป็น playlist เนี่ยแหละค่ะนะก็กดตรงดินสอเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น playlist ให้มันคล้องจองกันนะคะ ของกิฟก็เป็น playlist แบ่งปัน เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ใส่ แค่นี้ค่ะนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยและกดบันทึกได้เลยจ้ะ เห็นไหมคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆก็กดออกจากหน้านี้ไปได้เลยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดู คลิปเลยนะคะว่ามันจะขึ้นไหมนะคะ
ลากเลยก็ได้นะคะ เห็นไหมคะ ลากมานะคะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ แต่ขอแนะนำนะคะ ช่วงระหว่างตัวหนังสือสีฟ้าเนี่ยค่ะ คือช่วงนี้มันจะเป็น
เนี่ยค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ พอถึงเวลาที่เราตั้งไว้นะคะ นาทีที่ 6 นาทีที่ 6 นะคะ ที่คลิปตั้งไว้ มันก็จะขึ้นมาเลยแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่คือสำเร็จเนาะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วก็ไปดู End Screen ของเราเลยนะคะ
นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ก่อนจะจบท้ายคลิปมันก็จะโชว์ End Screen ของเราก็คือวิดีโอแนะนำของเรานะคะ เราแนะนำวิดีโอไหนมันก็จะขึ้นมานะคะ แล้วก็ ปุ่มกดติดตามก็จะขึ้นมาจ้า
ค่ะ ทำไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มันก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ แถมดีด้วยนะคะ คือ คลิปคนอื่นเขาก็ทำอ่ะ เราก็ต้องทำตามเขาอย่างนี้นะคะไม่ใช่คัดลอกเขานะทำตามเขานะคะ เพราะว่ามันเป็น อีกวิธีหนึ่งที่ช่วย ให้ คลิปของเราดูเท่ <laughs> นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดคิดว่าคลิปนี้นะคะ มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Gibsy ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก่อนจะจากกันกับบ่มีหยังค่ะนะคะก็มีแต่คำอวยพรคือเก่านะคะ Gibsy ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะมีแต่ความสุขความเจริญนะคะอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้นะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะคะนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนนะคะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะติดตามกันไว้นะว่า Gibsy จะมีอะไรดีๆมาแบ่งปันกันเสมอนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ